สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Draconia Saga กันอีกเช่นเคยนะครับ และล่าสุดนะครับตัวเกม Draconia Saga เนี่ยก็ได้มีอัปเดต patch ใหม่มานะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆมาเพียบเลย โดยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมภายในเกมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับจะสามารถเข้าเกมมาเพื่อรับไอเทมจากกิจกรรมโบนัสฉลองการกลับมานะครับโดยหากล็อกอินตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นถุงขนม ดี อาร์ นะครับจำนวน สิบ อันนะครับแล้วก็ถุงเลือกสรรต้นกำเนิดนะครับสิบ อัน แล้วก็ซาลูไลท์เนี่ยเป็นจำนวน สองร้อย นะครับและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยล็อกอินต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วันเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลทุกวันเลยนะเงื่อนไขง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาล็อกอินรับของทุกวันเท่านั้นเองนะครับสำหรับการล็อกอินวันที่สองเนี่ยก็จะรับเป็นถั่วทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ถุงขนม ดี อาร์ นะครับจำนวน สิบ อันนะครับเหรียญกาชาแต่งกายนะครับจำนวน สิบ อันนะครับ อ่าสำหรับวันที่สามนะครับก็จะได้รับเป็นถุงขนม ดี อาร์ จำนวน ยี่สิบ อันเลยนะครับแล้วก็เครื่องรางกำเนิดใหม่นะครับจำนวน สี่สิบ อันนะครับแล้วก็ซาลูไลท์จำนวน ห้าร้อย นะครับสำหรับการล็อกอินวันที่สี่นะครับก็จะได้รับเป็นถั่วทองจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ อันเลยนะครับแล้วก็ถุงขนม ดี อาร์ จำนวน สิบ อันนะครับเหรียญกาชาจำนวน สิบ อันนะครับล็อกอินวันที่ห้านะครับก็จะได้รับเป็นถุงขนม ดี อาร์ สิบ อันนะครับอ่าแล้วก็ถุงเลือกสรรต้นกำเนิดนะครับยี่สิบ อันซาลูไลท์จำนวน สองร้อย นะครับวันที่หกนะครับก็จะรับเป็นถั่วทอง สองร้อย นะครับถุงขนม ดี อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็เหรียญกาชาแต่งกาย สิบ อันนะครับส่วนวันที่เจ็ดนะครับก็จะรับเป็นถุงขนม ดี อาร์ ยี่สิบ อันนะครับเครื่องรางต้นกำเนิดใหม่เนี่ยหนึ่งร้อย อันนะครับแล้วก็ซาลูไลท์เนี่ยจำนวน ห้าร้อย เลยนะฮะอ่าแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นโหมด พี วี อี ใหม่นะครับก็คือโหมด Dragon Vanguard นั่นเองนะครับหรือว่าภายในเกมเนี่ยจะเรียกว่าทัพหน้าพิชิตมังกรนะครับโดยเราจะสามารถเล่นได้เฉพาะวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเท่านั้นนะครับช่วงเวลาที่เล่นได้เนี่ยก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทีม สี่ คนนั่นเองนะครับซึ่งสิทธิ์ในการได้รับของรางวัลเนี่ยเราจะได้รับแค่ หนึ่ง สิทธิ์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครลงต่อเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนแล้วเราก็จะได้แต้มช่วยเหลือนั่นเองอ่ะสำหรับภาพบรรยากาศในการลงเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมทับหน้าพิชิตมังกรเนี่ยวิธีเล่นก็ไม่ยากเลยนะครับแค่ให้เรานะครับร่วมมือกับเพื่อนๆในทีมเนี่ยจัดการมังกรให้ได้แค่นั้นเราก็จะได้รับของรางวัลกันแล้ว อ่าโอเคอีกโหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมดใหม่ที่เข้ามาเหมือนกันนะครับก็คือโหมดนี้เลยสนามดวลเดือดนั่นเองนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับก็จะเป็นโหมดใหม่ในโหมด พี วี พี นะครับซึ่งเราจะเล่นกันทีมละสี่คนนั่นเองนะครับซึ่งจะเปิดให้เล่นเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะครับช่วงเวลาเป็นเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มสี่สิบนะครับอ่าสำหรับของรางวัลก็จะตามนี้เลยก็จะมีตัวชิ้นส่วนเคียวดูดวิญญาณนะครับอ่ามีผนึกมานาดาวพิธีกรรมนะครับอ่าแล้วก็ถุงของขวัญเคียวดูดวิญญาณนะครับอ่าแล้วก็มีเครื่องรางกำเนิดใหม่นะครับแล้วก็แต้มนักประลองนะฮะแล้วก็จะเป็นแต้มอุทิศการรบนะครับสุดท้ายเลยก็จะเป็นฟาลูไลท์นั่นเองนะครับอ่าส่วนภาพบรรยากาศในการเล่นเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลังจากที่เราลงสมัครทีมเอาไว้แล้วนะครับเมื่อถึงเวลาระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราเข้าร่วมโดยจะเล่นกันทีมละสี่คนซึ่งตาม map นะครับก็จะมี item ให้เก็บสามอย่างก็คือหยกอุปกรณ์แล้วก็ม้วนดวลเดือดหากทีมเรานะครับสามารถถือครองหยกดวลเดือดได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกว่าผู้เล่นคนไหนนะครับเป็นคนถือหยกดวลเดือดเอาไว้อยู่และหากเราสามารถสังหารผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่ถือหยกอยู่ได้เนี่ยก็จะเป็นการแย่งชิงหยกนั้นมาเมื่อหมดเวลานะครับหากทีมไหนมีหยกดวลเดือดมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะและผ่านเข้าไปเจอกับทีมอื่นๆต่ออ่าโอเคต่อมาเป็นเรื่องของพ็อกลี่ใหม่นั่นเองนะครับที่จะเข้ามาก็คือน้องซูซูกะนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็จะสามารถสุ่มได้ในกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างอ่าเดี๋ยวผมลองอัพสุดเลย อ่าโอเคตอนนี้ก็อัพน้องไปถึงเลเวลเก้าแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลองทดสอบดูสำหรับซูซูกะนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยติดคีบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะเกิดเลขขาวน้อยลงมากๆเลยเพราะว่าน้องเนี่ยก็จะช่วยขยายขีดจำกัดนะครับในการเกิดโอกาสคริได้ตรงนี้เลยก็จะสังเกตได้ว่านะครับจะเกิดเลขขาวเนี่ยน้อยลงมากๆเลยนะครับไปขึ้นเลขเหลืองเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นซูซูกะเลเวลเก้านะครับเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยโอเคมาดู skill ของซูซูกะกันดีกว่านะครับอาจจะเป็น skill เทคนิคลับแฟนซีนะครับก็จะเป็น skill Jump Step นะครับเอฟเฟกของ skill นี้นะครับก็ทุกครั้งที่ skill active โจมตีโดนเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่มเสียงทุ้มให้กับตัวเรานะครับทับซ้อนสูงสุดแปดครั้งด้วยกันนะครับอ่าโอเคต่อมามาดูเรื่องของ skill formation ของน้องกันนะครับซูซูกะเนี่ยก็จะมี skill formation คู่กับตัวสวิตตี้นะครับแล้วก็โอชิเนียนะครับสองตัวนี้เลยก็จะสามารถใช้สายใยจากใจจริงของสวิตตี้มาได้นะครับเพิ่มโอกาส super cri นะครับเมื่อ เอช พี สูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่าแล้วก็จะได้ skill สายใยของตัวโอชิเนียมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยใช้ skill กระแสทานนะครับ เอ ที เค ของทั้งปาร์ตี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เมื่อตีติด super cri นะครับก็จะได้รับเป็น เอ ที เค เพิ่มอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นเรื่องของมังกรศึกตัวใหม่นะครับอ่าก็คือตัวนี้เลย อีโอล่านะครับอ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับสำหรับห้าดาวเนี่ยการโจมตีพื้นฐานของ อีโอล่าเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติม สาม พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่เลเวลห้า เป็นการสร้างพายุโจมตีนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพายุเฮอริเคนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเกิดขึ้นตอนเราแปลงร่างนั่นเองนะครับ โดย damage ที่เลเวลห้าเนี่ยก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติมอีก สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนขี่มังกรศึกนะครับ ก็คือจะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า pen อีก เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็จะมี damage อัดอีก สี่พัน นะครับ ต้านทานทวีคูณ cri สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีภูมิต้านทานต่อเอฟเฟกต์เชี่ยวกราดเผาไหม้ห้ามฟื้นฟูนะครับ กระแทกกลับ แล้วก็โจมตีเป้าหมายที่ติด damage เผาไหม้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของมังกรแห่งดวงดาวอีโอล่าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เลเวลของน็อกสเตล่านะครับไฮเปอร์บอเลียแล้วก็สตาร์ชิมเมอร์เนี่ยจะถูกเอามาคำนวณเป็น damage ของตัวอีโอล่าด้วยนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีของอีโอล่าเนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ด้วยนะครับต่อหนึ่งเลเวล ถ้าเรายิ่งอัพน็อกสเตล่าไฮเปอร์โบเลียนะครับ แล้วก็สตาร์ชิมเมอร์เนี่ยเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ย ตัวของอีโอล่าเนี่ยก็จะเก่งขึ้นมากเลยนะครับ อ่า ในตัวอย่างนี้ก็น็อกสเตล่าเนี่ยเลเวลเก้านะครับไฮเปอร์โบเลียก็เลเวลเก้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็สตาร์ชิมเมอร์เนี่ยเลเวลสิบนะครับ ผมก็เลยจะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้มา damage อีโอล่าเนี่ยเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเจ็ดร้อยเลยนะครับ เยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยจะไม่มีเรื่องของความเร็วในการโจมตีนะครับ แปลว่าอีโอล่าเนี่ยเด่นเรื่องของความเร็วในการโจมตีมาก อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองอัพดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่เลเวลห้าก่อนละกัน อ่า โอเค เลเวลหกนะครับ ไปต่อครับ โอเค ได้แค่เลเวลหกนะครับสำหรับอีโอล่าของผม ที่เลเวลหกเนี่ยก็จะได้ความเร็วในการโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะครับ แล้วก็ damage ที่บวกเพิ่มมาคือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองโจมตีกันดูดีกว่านะครับ ว่าการโจมตีของน้องเนี่ยมันจะรุนแรงมากแค่ไหนนะครับ มันจะเร็วมากแค่ไหน อ่า นี่นะครับ แปลงร่างเรียบร้อย อ่า หมุนตัวเป็นพายุนะครับ แล้วก็สร้าง damage นี่ครับ การโจมตี อู้ถือว่าโจมตีเร็วมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่น ถือว่าค่อนข้างเร็วเลย แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับ อืม ระยะการโจมตีก็ถือว่าไกลมากนะครับ นี่เลย การโจมตีเป็นวงค่อนข้างกว้างด้วยนะครับ อืม ใช้คู่กับตัวพ็อกลี่ตัวใหม่นี่คีกระจายเลยนะฮะ แทบจะไม่มีเลขขาวให้เห็นเลยนะครับ เลขขาวส่วนใหญ่จะเป็นสถานะผิดปกติกับตัวพ็อกลี่นะครับ ที่เห็นเป็นเลขขาว ตัวหลักนี่แทบจะไม่มีเลขขาวให้เห็นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบนึงนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับ ถ้าไปลดเลเวลตัวอื่นแล้วก็มาลงตัวนี้เนี่ย น่าจะ รุนแรงมากๆเลย อ่า นี่ครับดูใหม่ อ่า การหมุนตัวก็ถือว่ากว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย ระยะนี้ยังโดนด้วย อ่า นี่นะครับ สังเกตดูว่าเลขขาวเนี่ยแทบไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะเป็นของพ็อกลี่กับติดสถานะพิเศษเท่านั้นนะครับ ฮอกลี่ตัวใหม่นี่เจ๋งดี อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ดูสังเกตดูว่าคลิกกระจายเลยนะครับ คลิกแทบทุกดอกเลย แทบจะไม่มีหลุดเลขขาวมาเลยนะฮะ โอเค อ่าสำหรับมังกรศึกตัวใหม่นะครับ ก็จะสุ่มที่ตู้เหมือนกันเลยนะครับ ตู้พิเศษ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอาชีพใหม่กันนะครับ หรือหลายๆคนเรียกว่าหมัดมังกรนะฮะ อ่า มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวอาชีพใหม่นะครับ ในเกม Draconia Saga นะครับ ที่จะเข้ามาล่าสุดมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะใช้หมัดในการโจมตีนะครับ คู่กับมังกรตัวน้อย นี่ฮะ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เออ การโจมตีก็เท่ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถเรียกมังกรออกมาได้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง อ่า นี่นะครับ เป็นคลิปสั้นๆเลยนะครับ ปึ๊บ กระโดดปึ๊บ อ่า จะเลี้ยงมังกรตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ เป็นเหมือนวิญญาณมังกรนั่นเองนะครับ ปึ๊บ นี่เลย ปล่อยตุ้ม อ่า แล้วก็เรียกมังกรออกมาช่วยเสริม damage ได้นะครับ อ่า เสริมพลังด้วยมังกร ประมาณนี้เลย นี่น้องมังกรนี่ สามารถแบบแปลงร่างได้นะครับ เรียบร้อย อ่า สำหรับใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูได้นะครับ ก็ใกล้จะเข้าแล้วสำหรับอาชีพนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการอัปเดตใหม่ของ patch นี้นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นเกม Draconia Saga เนี่ยก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีแจกของรางวัลมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นเก่านะครับที่กลับมา login เนี่ยก็จะสามารถรับไอเทมกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับ เพียบเลย ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วเจอกันใน Draconia Saga นะครับ